ครับ ครับ อันนี้ก็คือไอ้ก็พอดีนะครับ อิ่มแล้วก็ครับ ครับ กินแล้วก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ คือแซ่บครับ อาหารเย็นมื้ออาหารตอนเที่ยงมื้อนี้แซ่บนะครับ ก็คือเสร็จสิ้นพอดีนะครับ การกินนะครับ ก็คือว่าแซ่บนะครับ เพิ่นบริการดีนะครับ
คือเราขอแล้วขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณนะแม่ค้าบริการครับแซ่บหลายนะครับ นี่ก็คือสิ้นสุดกันแล้วนะครับ
หาใหม่
ไม่ลืมคุณ
คือวิไลสาผักไฟอยุธยา
ครับ ทีมเฮากะทีมงานเฮากะกลับแล้วครับ เรียบร้อยครับ มีหยังก็เก็บเอาเด้อครับฝานะครับเคลียร์พื้นที่นะครับ กินบ่หมดก็เก็บกลับบ้าน ครับ แม่ค้าเพิ่นบริการดีนะเก็บหมดได้หมดบ่ล่ะครับฮะเอาถุงใส่หยังเนาะบัดนี้ฮะใส่หยังอีกล่ะครับยังอีกอยู่บ่ฮะครับเพิ่นก็เคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์พื้นที่ครับ ครับแม่ค้าเพิ่นใจดีด้วยครับ เนี่ยมีของฝากพร้อมนะครับ เพื่อว่าเฮาสิได้มายามอีกวันที่17 17 18ก็คงสิได้มาใหม่นะครับ
เจสวนออนซอนเดย์
ครับ ครับ ถ้ามาก็ได้มาวันที่17นี่คือจัดชุดใหญ่นะครับ
โอ้จะมีดีแล้วไม่ขาดอะไร
ถึงรางวัลที่หนึ่งก็สิมาจัดชุดใหญ่เลยครับ
ครับเชิญเชิญครับเชิญไอ้ไส้กันเลยมานายจะมาไหมฮะ
แต่ยางมาหอดเลยก็ตั้งหลัง
ทางล่าประเด็นลำล่าประเด็นไม่ค่าคนสวย
นี่แม่ค้าเพิ่นว่าปลาร้าแซ่บนะครับ เพิ่นสิฝากให้ไปตำบักหุ่งนะครับ ครับ ครับ เอาบ่อยู่น้ำเพิ่นบ่ฮะบ่อยู่พี่น้ำเพิ่นบ่
สมยังสมหมูค่ะ
สมหมูครับก็ขอให้โชคดีได้ไหมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นะครับ
โชคดีนะคะ
ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ สวนอาหารออนซอนเด้อพี่น้อง
ฟังแม่คนชวนนะคะเดี๋ยวเราเอ็ก
ครับ ขอบคุณครับ